ครับก็ กราบสวัสดีนะครับเพื่อนๆ พี่ๆน้องๆนะครับชาว YouTube ทุกท่านนะครับ ก็วันนี้ก็ กลับมาพบกับผมเช่นเคยนะครับ กับช่องบ้านสะพาธรรมเนาะ สำหรับวันนี้นะครับ ก็จะพามาดูนะครับ เลื่อยยนต์ห้าพันสองร้อยนะครับกับอาการ สตาร์ทไม่ติดนะครับ เจ้าของก็เอามาทิ้งไว้ให้ผม ตั้งแต่เมื่อวานแล้วเนาะเมื่อเช้าผมก็เลย ถอดถอดเปลือกบนออกมานะครับ กำลังจะซ่อมนี่แหละแต่ว่า แกแกก็บอกว่าแกไม่รีบนะครับ ก็เลยมาทำคลิปให้เพื่อนๆดูนะครับ อ่าสำหรับ อาการของเครื่องนี้นะครับ มันเป็นที่อะไรนะครับเดี๋ยว อันดับแรกนะครับถ้าสตาร์ทไม่ติดเลยนะครับ ต้องดูนะครับ อันดับหนึ่งนะครับปัจจัยอันดับหนึ่งคือไฟนะครับ อ่าแล้วก็ไฟมาจี้ จี้ที่เอ่อเอาเอาหัวเทียนนะครับมาจี้ที่เสื้อนะครับแล้วก็เปิดสวิตช์นะครับแล้วก็สตาร์ทดู โอเค อันนี้ก็ไฟมานะครับปกตินะครับ กำลังอัด ต้องดูที่ มือเรานะครับว่ามันมันมันตึงไหมนะครับอันนี้ก็ตึงอยู่นะครับไม่หลวมก็กำลังอัดใช้ได้นะครับ ทีนี้เราก็มาดู ถอดสายน้ำมันดูนะครับ ผมจะถอดให้ดูก่อน น้ำมันครับเห็นไหมครับพุ่งครับ พุ่ง น้ำมันพุ่งปกตินะครับเพราะว่า ถ้าน้ำมันถอดออกมาแล้วนะครับ พุ่งแบบนี้แสดงว่า ระบบแวคคัมไม่มีปัญหานะครับ ดูน้ำมันได้นะครับ โอเค เราจะลองมาสตาร์ทดูนะครับ ว่ามันเป็นยังไงนะครับ เปิดโช้ค ข้างบนนะครับ โช้คไม่มานะครับ ทีนี้ ก็เราก็ลองเอาน้ำมันนะครับน้ำมันเบนซินนี่แหละเปล่าๆนะมาหยอด มาหยอดลง กรองน้ำมันนะครับดูนะครับ หยอดสักนิดหน่อยนะครับ ก็ลองสตาร์ทดูนะครับ แสดงว่า ถ้าไม่เป็นที่คาบูนะครับ ก็อาจจะ เป็นที่น้ำมันก็ได้นะครับ เราต้องสังเกตว่าหัวเทียนนะครับที่เราถอดออกมาครั้งแรกมัน มันเอ่อ มันเปียกหรือเปล่านะครับ ดมดูน้ำมัน น้ำมันไม่น่าไว้ใจนะครับกลิ่นมันเริ่มแปลกๆแล้วนะครับ เราจะลอง เปลี่ยนน้ำมันดูนะครับ อันนี้ก็เททิ้งไปนะครับ กรองน้ำมันนะครับ อ่า มันจะมีลูกถ่วงอยู่ อ่า ที่เป็น อ่า ไอ้เจ้าตัว ตะกั่วนะครับ ก็ ถ้าเกิดว่าของใครนะครับ มันลอยขึ้นมาข้างบนนะครับ มัน น้ำมันมันไม่ลงลงล่างไม่สุดนะครับ มัน มันก็จะติดติดดับๆเหมือนกันนะครับ เวลาเอียงนะครับ ก็ต้องดูด้วยนะครับ อ่า ทีนี้เราก็ลองมา เติมน้ำมันใหม่ครับ เช็คหนึ่งนะครับ เช็ค อ่า ระบบไฟนะครับ หัวเทียนนะครับ สองนะครับ เช็คน้ำมันนะครับ ระบบสายน้ำมันนะครับ อันนี้ผมลองเฉยๆนะครับ ผมใส่ไม่เยอะนะครับ เช็คระบบน้ำมันนะครับ แล้วก็สามนะครับ ดู ดูว่า น้ำมันในถังมันมันเน่าหรือยังนะครับ ต้องดมดูต้อง เอ่อ ถ้าเราไม่แน่ใจนะครับ เราก็ อาจจะ เราก็อาจจะ เททิ้งนะครับ ถ้ามันเก่าไปแล้วมัน ประสิทธิภาพในการเผาไหม้มันมันเหลือมันลดน้อยลงแล้วนะครับ มันก็อาจจะติดติดยากหรือไม่ติดเลยนะครับ โอเคแล้วก็ เปลี่ยนน้ำมันแล้วนะครับ ถ้าไม่ติดนะครับ แสดงว่ามันเป็นที่คาบูนะครับ คาบูอาจจะ ตันนะครับ น้ำมันไม่ขึ้นนะครับ โช้คเหมือนเดิมนะครับ นี่ เห็นไหมครับ มันเป็นที่น้ำมันเน่านะครับ เพื่อนๆ น้ำมันมันเน่านะครับ แล้วทีนี้ เอ่อ เมื่อเครื่องไม่ได้ใช้งานนานนะครับ ก็ มันก็อาจจะทำให้ เอ่อ ติดยากนะครับ ก็ อันดับแรกคือเราต้อง นี่แหละครับ ต้องดูน้ำมันดูอะไรนะครับ ดูไฟดูน้ำมัน ดีกว่าเราจะ ไปให้ช่างเขาฟันนะครับ เขาอาจจะบอกเราว่าเปลี่ยนนั่นเปลี่ยนนี่มัน มันอาจจะหมดเยอะนะครับเพื่อนๆ เราก็ต้องสังเกตด้วยนะครับว่าที่จริงแล้วมันเป็นที่อะไร เหมือนมอไซค์เหมือนกันนะครับ จอดไว้นานมันไม่ติด เอาไปหาช่างเนี่ยหมด หมดพันสองพันสามพันอย่างเงี้ยครับ เปลี่ยนคาบูเปลี่ยนอะไรเอ่ยนะครับ ที่จริงแล้วมันมันอยู่ที่ น้ำมันเน่านะครับ เราก็ไม่รู้ใช่ไหม เราก็เอาไปให้ช่างเขา ถ้าไปเจอช่างที่ดีก็แล้วไปนะครับ ไปเจอที่แบบ ไม่มีจรรยาบรรณนะครับ ก็ ก็ลำบากนะครับ ก็เสียเปรียบเข้าไปนะ โอเค เดี๋ยวเราจะลอง สตาร์ทอีกที่นะครับ อ่ะนี่ก็ ไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับ ผมก็จะเอา แค่ค่าน้ำมันสัก เอ็มร้อยขวดหนึ่งหรือยี่สิบสามสิบบาทก็แล้วแต่เขาจะให้เนาะผมไม่ได้ทำอะไรเนาะ ก็ฝากไว้นิดนึงนะครับเพื่อนๆ เอ่อ ไอ้เจ้าเจ้าอ่า ตะไบกันตะไบเลื่อยนะครับนี่ นี่มันดูชัดหรือเปล่านะครับเห็นไหมครับ เอ่อเจ้าของเขาตะไบตะไบเอียงเกินไปนะครับเอียงมาอย่างนี้เกินไปนะครับ อ่าเราก็ต้องเอ่อตะไบให้มัน เอ่อหักออกหักขึ้นมาหน่อยนึงนะครับถ้าตะไบอย่างนี้นะครับมันเลื่อยมันติดนะครับมันฝืดแล้วมันก็จะกินกินข้างเดียวนะครับ อย่างที่ผมดูเนี่ยอาจจะกินข้างนี้นะครับอาจจะเอียงไปฝั่งนี้เลยนะครับเอียงไปฝั่งนี้นะครับเวลาตัดไม้นะครับเนี่ย ต้องตัดหักเข้ามาหน่อยต้อง ต้องตะไบหักเข้ามาหน่อยนะครับนี่อันนี้ คือไม่ผ่านนะครับตัดตะไบก็ไม่เท่ากันทักฟันนะครับ ไม่รู้แกตัดได้ยังไงนะครับ ก็ ส่วนไอ้เจ้า ปัญหาเรื่อง น้ำมันรั่วตรงนี้นะครับ วิธีแก้นะครับก็คือ ต้องเปลี่ยนนะครับ ปั๊มนะครับเพราะว่า ปั๊มมันน่าจะเสียแล้วนะครับหรือไม่ก็อาจจะเป็นที่สายนะครับสองอย่างนะครับแต่ผมอาจจะไม่ได้รื้อนะเพราะว่าเขาไม่ได้ให้ทำนะครับ ก็ปั๊มก็ สามสิบสี่สิบห้าสิบบาท แปดสิบบาทแล้วแต่นะครับแล้วแต่ ที่นะครับแล้วแต่พื้นที่หรือ แล้วแต่ร้านที่เขาจะขายนะครับ ไปดูใน Lazada นะครับ Shopee อะไรเงี้ยมันถูกจริงนะครับแต่มันมีค่าส่งนะครับ ก็ฝากเพื่อนๆมาให้คิดด้วยเนาะ ไม่ใช่ว่าจะถูกอย่างเดียวนะครับค่าส่งอะไรก็พอๆกันกับอยู่แถวบ้านนะครับ มีอะไรจะพูดอีกไหมเนี่ย ก็คิดไม่ออกเนาะก็ ช่วงนี้ก็โควิดนะครับระบาด เยอะมากนะครับช่วงนี้ ก็เพื่อนๆก็ระมัดระวังนะครับกลับมาที่บ้านก็ อย่าลืมกักตัวนะครับผมก็ลำบากเลยนะครับมี คนแถวบ้านไม่ไม่ยอมกักตัวนะครับ ก็อย่าเห็นแก่ตัวนะครับเพื่อนๆเห็นแก่ส่วนรวมบ้างเนาะ ก็แค่สิบสี่วันนะครับ เป็นห่วงเพื่อนๆพี่น้องบ้างนะครับเขาจะพากันเดือดร้อนไปด้วยเนาะ ก็ออกจากบ้านก็ใส่แมสนะครับใส่หน้ากากอนามัยนะครับ ป้องกันตัวเรานะครับช่วยชาติช่วยโลกเนาะ สำหรับวันนี้ก็ ลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้เนาะไม่มีอะไรเยอะนะครับ สวัสดีครับ